เลขนี้มาแรงคอหวยแห่ซื้อเลขมหามงคลวันบรมราชาภิเษก สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ บรรยากาศที่แผงลอตเตอรี่นะคะ เงียบเหงานะคะ คนไม่ออกจากบ้านซื้อลอตเตอรี่นะคะ หลังจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 นะคะ ที่ตัวเลขพุ่งไม่หยุดเลยนะคะ ทำให้คนไม่กล้าออกไปจับจ่ายใช้สอยแม้กระทั่งการซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยนะคะ บรรยากาศก็เลยเงียบเหงาอย่างที่เห็นนะคะ ส่วนเลขเด็ดที่คอหวยหาซื้อกันเยอะในบรรดาแผงนะคะ ก็มี 469 69 95 นะคะ ซึ่งเป็นเลขมงคลนะคะ เป็นเลขวันแห่งประวัติศาสตร์ที่ต้องจารึกและจดจำไปตลอดกาลนะคะ นั่นก็คือวันที่ 4 พฤษภานะคะ เป็นวันที่ ร.10 นะคะ รัชกาลที่ 10 นะคะ ขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ โดยสมบูรณ์ตามลำดับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในรอบ 69 ปีนะคะ เลขดังกล่าวนี่เกลี้ยงแผงเลยนะคะ 4 6 9 6 9 และก็ 95 นะคะ นอกจากนี้ยังมีเลขวันพืชมงคลด้วยนะคะ นั่นก็คือตรงกับวันที่ 10 พฤษภาคม 2564 นะคะ ปีนี้วันพืชมงคลหรือวันแรกนาขวัญไม่มีการจัดงานใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าการระบาดของไวรัสโควิดทำให้งดจัดงานทุกชนิดนะคะ แต่ว่าเลขดังกล่าวก็ได้รับความสนอกสนใจจากบรรดาคอหวยนะคะ นอกจากนี้เลข 10 ก็ยังได้รับความสนใจจากบรรดาคอหวยเช่นกันนะคะ คือเลขมงคลต่างๆนี่มาแรงมากนะคะ งวดนี้นะคะ นี่ก็คือเลขเด็ดเลขดังที่เรานำมาฝากทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ